นั่งมอนีเดย์
อือฮึ
อืม อันนี้น่ารักมากอ่ะ
อันนี้ก็ตบท้ายด้วยของหวาน สิมีช็อกโกแลตจ้ะ อันนี้เบิ่งพี่น้องแก้วนี้เป็นแก้วเขาเจ้าใส่อั่นแช่น้ำแข็งแหมแก้วเย็นเย็นแหม ใส่ของหวาน อันนั้นทากระทะเย็นเย็น แช่ช่องฟรีซไว้คือ อันนี้เป็นช็อกโกแลตใส่ เปลวทองหรือหยังนี่ล่ะนิดนึง เป็นทองน้อยน้อย อันนี้ก็เหมือนกัน สิคล้ายๆกัน แต่อย่าถามชื่อเด้อค่ะ มีหน้าที่หยังคะ หน้าที่กินกินอย่างเดียวถามชื่อฉันไม่รู้ เขามีหน้าที่กินก็กินอย่างเดียวนะ
อืม ยาย
อืม
ยายนี่อุกอั่งแล้วนี่
ยายอุอังแล้ว
ก็ต้องกินถ้า
หลายแรง
อันนี้ของเขาของ ของแถมของฟรี บ่ได้สั่งอิหยังบ่ต้องเสียเงินหยังเขา บ่มีไผต้องบังคับจะต้องกินขนมหวานเขา ยายฉันไม่สู้แล้ว
ยายบ่สู้แล้วยายอิ่ม